อือหือ
เอาปะ
เจปุ๊พาแซ่บ
สวัสดีครับ โอ้โห มาอีกแล้วพี่น้อง เป็นอย่างนี้
หอยโข่ง
หอยโข่งนา
หรือหอยขี้กระต่าย
เป็นตะกินบ่พี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ต้มลวกเรียบร้อย
เรียบร้อย
พร้อมรับประทาน ไปแซ่บๆ น้องกันพี่น้องครับ มื้อนี้
น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะ
ครับ อันนี้ได้จากกรุงเทพนะ อยู่กรุงเทพนะพี่น้อง นี่นี่นี่ อ่ะ ให้น้องเบิ่ง เขาว่าถ้าแกะออกได้เบิดโตเซียนดีจะได้ ฉันละบ่เคยเฮ็ดได้คือเธอแก ไปออกรายใดล่ะ เฮ้ย น่ากินค่ะ เจ๊ไดค่ะ จุ่มค่ะ
ว่ามีไข่ด้วยนั่นน่ะ
อื้อหือ
เนี่ย วิธีเขาน่ะ เขาจะหมุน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  มีไข่ด้วยอ่ะทุกคน เฮ้ย
ครับน้อง
ไข่มันนั่นน่ะ ใส่กิ้งกิ้ง
หอมแบบว่าไอดินบ้านเฮาเลยอะ
อู้
<laughs> อันนี้บ่ออกเลยแท้แล้วเนี่ย นั่น
เขาจะกินผักสะแงง กินผักสะแงงเหรอ
สดเลยพี่น้อง
อื้อหือ ซีฟู้ดเด็ดมาก
เดี๋ยวจะปักพิกัดร้านให้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวปักให้ตรงนี้เลย ร้านพี่ซ้ายครับผม แต่ตรงผู้ชายขายหอย อือหือ พี่น้องครับ เบิ่ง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  สิอ่อนนี่อยากให้พี่อ่อนมานั่งกินน้ำนี่นี่นะ
อื้อหือ
อื้อหือ ผักก็แซ่บแบบ
เอ้า ไม่ออกมาแล้ว
โอ้โห สะตายเลยน้ำ พวกนี้ว่ามีตาเนาะ จะได้
แต่มันไม่มีพิษ
มันฟินมาก พี่น้องเคยกินกันบ่ค่ะ แบบเนี้ย หอยนาบ่ หอยโข่งนา จังหวัดใดเอิ้นอีหยังนี่ จะได้ว่าบ้านจะได้เอิ้นหอยขี้กระต่ายว่าซั่น
แม่น
แซ่บเลยล่ะ เด็ดมาก น่าสิโตใหญ่ขึ้นกันละ จะได้จิ้มมือเสียนวะ ขออีกทีหนึ่ง เอ้ย เฮ็ดจังไดนะ
หมุน
หมุนแบบ หมุนอันนี้วะ
หมุนหอยอะ หมุนให้มันไปกับลายมันอะ ก้นมันไปทางไหนหมุน ขาดแล้วเมื่อกี้เธอดึงอะ หมุน
บ่ <laughs> น้ำสะ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง ฮึบ ฮึบ บ่ออกซ้ำ ตัวใหญ่ เอาค่ะ พ่อใหญ่ห่านี่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เผ็ดเผ็ด พ่อใหญ่กุ้งก็ได้ อ้าย
อุ้ย อุ้ย หลุดมือ
ซ้อนโลดพี่น้อง เอาหมุนให้ฉันแล้ว ครับ ดีมากอะ เบิ่งเซียนเขาเฮ็ดนะพี่น้องเด้อ
ขาดนะ
พวกนี้นี่นอกจากไม่เฮ็ดจังซี่นี่เขาเอาไปแกงได้เนาะ
แม่น แกงก็แซ่บ
บ่
เอาบ่ออกว่ะ
อ่ะ กินเลยค่ะ
แล้วต้ม ต้มบ่อันนั้น
นี่เบิ่งพี่น้องเซียน
อันนี้เขาคั่ว เขาไม่ได้ต้ม
นี่เป็นไงนี่ ขาดคือกัน <laughs> จะได้แกะไว้ติ เบิ้ลสอง
คั่วเนาะ
อ้าย เบิ้ลสองพี่น้อง
โอ้ น้ำย้อย
ที่เหลือเลย
บ่เผ็ดเลย
เผ็ด ถามว่าแซ่บสะใจลงมา
เนี่ย มีไข่ด้วย เธอเอาไหมไข่ มีไข่ด้วย
โอ้ เอาเลย
เนี่ย ไข่ ถ้าเป็นไข่หอยโข่งหรือหอยขี้กระต่าย มันจะเป็นสีขาว
เขาว่าให้มันขยอกขยอกออกไปนั่น แม่นบ่พี่น้อง
หอยเชอรี่มันจะเป็นสีส้มหรือสีชมพูด้วยไข่มันอะ
เฮ้ย เฮ้ย เขาว่าให้สั่นขยอกขยอกขยอกออก ออกไปแล้วพี่น้อง บ่มา มาครึ่งหนึ่ง เขาโครงการคนละครึ่ง
ถ้าอยากให้มันออกหมดต้องลวกนานกว่านี้ ต้มนานกว่านี้
แซ่บ ไข่มันดินะ กินเลย
ไม่ชอบ ชอบกินแต่หัวมัน
นี่พี่น้องค่ะ หมดพวงเลย
ทนไม่ไหว เผ็ด แก้เผ็ดก่อน
เอา อะไร แกะซอยฉันนะ
นี่นะ
อุ้ย
ใช่
ฟง
อีหยัง เสียบไม้
เสียบไม้ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ทางเสียบยาก
แล้ว
เสียบเรียบร้อยค่ะ
ราด
ราดค่ะ จะได้ค่ะ นี่ อย่าไปบอกพ่อค้าเด้อว่าจ่มให้อะ เผ็ดกะด้อกะเดี้ย
จะไปซื้อพริกหลาย อื้อหือ
เอาปะ แซ่บครับ
โอ้ จุยกระจาย
โอ้ เผ็ดที่ไหน
เออค่ะ แต่ว่ากินผักด้วยนี่
ว้าว แซ่บเนาะ ใจเนาะ สะใจเลยพี่น้องค่ะ
เผ็ด มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ขอไปก่อน
ค่ะ
เผ็ดแฮง
หอยนาค่ะ หอยโข่งนา
ค่ะ
เนาะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากเอ็นดูพวกเฮาสองคนนะเด้อจ้า คลิปหน้าเฮาสิพากันกินหยังอีก
ค่ะ
ฝากติดตาม
ค่ะ
กดไลค์ให้รัว
ๆ ลาไปก่อนค่ะ เผ็ดแฮงค่ะ ฮักแพงพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ